นี่ตอนนี้ที่จะไปตอนนี้ที่จีน
มันดูแล้วมันสะอาดแล้วมันสะท้อนแสงนิดนึงอะ มาต้าหลี่ก็ต้องมีส่วนล่าหยีไม่แน่ใจว่าคนไทยกินกันแบบนี้หรือเปล่านะครับ
แล้ววันนี้จะไปไหน
ไปไหน
<laughs> ไปไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม
ไปไหนไม่รู้ต้องต้องถามเจียวครับ
ไป นี่ไป เอ่ออำเภอเฮ่อชิงของต้าหลี่นั่นแหละเดี๋ยวจะให้ดูนะเดี๋ยวจะให้ดูมือถือเดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่ตอนนี้ที่จะไปตอนนี้ที่จริงอำเภอต้าหลี่ของ เอ่อเนี่ยที่เราจะไปนี่คือ มันติด บริเวณของลี่เจียงอ่ะคือเลยสนามบินไปนิดนึงมันใกล้ก็เลยพาเด็กไปเที่ยวตอนนั้นก็มี มีน้ำเหมือนแล้วชื่อหายนะเขาเรียกว่าอะไรทะเลสาบ
ทะเลสาบ
มีทะเลสาบอันนึงที่ มันมีที่เที่ยวอะค่ะ
เออเออเออไม่เปิดเออ
เนี่ยตอนนี้ที่ที่เราเปิด เน็ตเราจะเห็น จะเป็นนี่เลยเฉาไห่湿地เฉาไห่ถ้าไปตรงๆก็คือไป ทะเล
ทะเลสาบ
หญ้า
นะ
เฉา就是หญ้า
เช่าอ๋อ ทุ่งหญ้า
ทุ่งหญ้า
อืม
แต่ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปไปถึงโอ้ก็เพิ่งเพิ่งรู้นะว่ามี มีที่เที่ยวอยู่เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวไปดู ห่างจากลี่เจียงเดี๋ยวนะ มาดู อ่าสามสิบหกนาทีค่ะ
สามสิบหกนาทีกี่กี่
สาม ประมาณสี่สิบกิโล
สี่สิบกิโลเออ
ก็ไม่ไกลเนาะ
เมื่อกี้ผมพาชมทิวทัศน์ไป ช่วงหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่กล้าแนะนำสถานที่เท่าไหร่ เพราะว่าตอนแรกที่เจียว บอกในรถเนี่ยพูดคำว่า เฉาไห่ นะครับ ซึ่งเฉาเนี่ยแปลว่าหญ้า ไห่เนี่ยมันแปลว่าน้ำ ผมก็เลยคิดว่ามัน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 รวมกันก็กลายแปลเป็นทุ่งหญ้า แล้วพอมาเห็นปุ๊บไม่ใช่ทุ่งหญ้าก็เลยไม่กล้าพูดก็เลยรอเจียวฮะ เมื่อกี้เจียวเดินดุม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 ไปก็เลยไม่ทันอ่าตอนนี้เจียวสรุปหน่อยสรุปมันไม่ใช่ทุ่งหญ้าเหรอ
ทุ่งหญ้านี่เป็นชื่อชื่อ草海草海湿地湿地公园草海湿地ก็คือเหมือนพวกราชไห่อะเป็น ทะเลสาบที่ มีน้ำแล้วก็มีหญ้าแล้วก็เป็นนกที่ ที่พักของนกอะนกจากต่างที่เหมือนกันนี่นี่นี่
ไม่แล้วทำไมต้องเออเมื่อกี้ก็ถ่ายนกแล้วซื้อซื้อตี้ซื้อตี้แปลว่าที่ที่ราบลุ่ม
ถ้าเป็นถ้าเป็นตรงตรงก็คือที่ที่มันชื้นมีน้ำอีกนะ
อ๋อ
แต่ว่าที่จริงคืออย่างนี้น่ะสวยจัง
อ๋อแต่ทีเนี้ยที่จริงถ้ามาในช่วงหน้า หน้าไหนนะก็คือหญ้าพวกเนี้ย
夏天จะสวยมากเพราะว่าหญ้าพวกนี้เขียวหมดเลย
เออ อ๋อหญ้าที่เห็นพวกเนี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมีมีสีขาวๆนั่นน่ะอันนั้นก็เป็น
เนี่ย
นกที่มาจากต่างที่อ่ะมาพัก
อ๋อ
ช่วงหนาวที่นี่
เนี่ยที่จริงหญ้ามันจะเขียวหมดนะฮะแต่ว่า เรามาในตอนหน้าหนาว หน้าหนาวก็เลย เกือบจะเข้าฤดูใบไม้ผลิใบไม้ผลิของประเทศจีนแล้วนะครับแต่ว่าก็ก็เพิ่งผ่านหน้าร้อนเอ้ยเพิ่งผ่านผ่านหน้าหนาวมาได้ไม่นาน
หน้าหนาวไป มันก็ยัง
เออมันก็เลยก็เลยแห้งๆอยู่นะมันก็เลยไม่เขียว
อากาศก็ยัง ดูสิด้านโน้นมันจะ
ที่จริงถ้าเกิดว่ามาตรงเนี้ยเมื่อกี้ที่ที่ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้
คือเป็น เขียวหมดเลยอ่ะ
มันจะเขียวกว่านี้เห็นไหมถ้าเกิดว่ามาช่วงหน้าร้อนนะฮะ มันจะเขียวหมดเลยแล้วก็เห็นทิวทัศน์ที่เป็นภูเขาอยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะสวยมาก เพราะว่าแค่น้ำที่เราเห็นตอนนี้มันก็คือแบบว่ามัน มันดูแล้วมันสะอาดแล้วมันสะท้อนแสงนิดนึงอ่ะ เออมันเลยดูสวยนะครับ แต่ที่เนี้ยเมื่อกี้เห็นว่า มันมีถนนผ่านใช่ไหมเขาตัดถนนผ่าน
ด้านนู้นก็เป็น
เดี๋ยวที่จริงด้านนู้นก็มี
ด้านนู้นก็มีเหมือนกัน
เออมันมันตัดเขาตัดถนนผ่านนะครับ แล้วเมื่อกี้เห็นป้ายป้ายหนึ่งเป็นอธิบายเรื่องนกอะ ตรงนั้นน่ะมันมีป้ายป้ายหนึ่งอะ
ช้างลูกอะไรช้างลูกก็คือชื่อนกอ่ะ
เป็นเป็นนกที่ประจำอยู่ที่นี่ใช่ไหม
อืมน่าไม่ใช่เป็นนกที่มาจากที่อื่นนั่นน่ะ
อ๋อเหรอก็ใช่ใช่นกที่ว่ายว่ายอยู่นี่ไหม
อ่า ช้างลูกที่เมื่อกี้นี่เห็นที่ขาวๆนั่นน่ะ
เออ
นกที่อันเนี้ยอันนี้เป็นเป็ดป่า
อันนี้เป็ดเลยนะเป็ดป่า
เป็ด ที่อยู่ในป่าก็คือเขาเรียกว่า
เป็ดที่อยู่ในป่า
เหยยาเขาเรียกว่าเหยยา
เป็ดที่อยู่ในป่าแล้วตอนนี้ไม่เห็นอยู่ในป่าเลย
ก็อันนี้ไงป่าก็คือไม่ใช่คนเลี้ยง
อ๋อ เออเป็ดป่าที่แบบไม่มีคนเลี้ยงนะเออเออเออ
ก็จะเป็น เนี่ย
อ๋อที่เมื่อกี้ก็ถ่ายให้รอบดูดูรอบหนึ่งแล้ว
然后还有一个苍鹭，我看一下，ที่เมื่อกี้ขาวๆเนี่ยบินอยู่แถวนั้นเห็นไหมสีขาวๆอ่ะ
เออ เออก็เป็นนกใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
คืออันนี้เป็นดอกบัวนะเห็นเขาอธิบายก็คือช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันจะสวยมากเพราะว่าหญ้าก็เขียวแล้วก็มีดอกบัวเต็มแถวเนี้ย
อืมเออ อ๋อดอกบัวก็ขึ้นมา
แต่มัวก็บางพอดีอะ
แต่อันนี้บัวนี่ตายแล้วเหรอ
ไม่ใช่มันช่วงหน้าหนาวมันก็จะอย่างเนี้ยแล้วก็มันจะขึ้นมาใหม่
อ๋อ อ๋อมันจะมันจะ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ตอนช่วงหน้าร้อนพอดีอ๋อมันก็จะ
ใช่ ก็ก็ก็สวย
อ๋อบัวมันก็จะเต็มเลยหญ้าก็จะเขียวเออเออเอองั้นแสดงว่าเรามาผิดเวลาไว้ไว้ค่อยมาใหม่แต่ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยๆก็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 รู้ว่ามีที่สวยๆแบบนี้อยู่นะฮะ
ใช่แล้วก็มีหญ้ามันจะสวย
ทีนี้เราก็เลย เอ่อจะแวะกินข้าวในบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวก็ไปลองดูว่า
สวยสวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่ากับข้าวที่นี่มีอะไรบ้างนะก็จะกินง่ายๆใช่ไหม
เพราะว่ามาที่นี่มามาต้าหลี่เนี่ยสิ่งที่ต้องกิน แน่นอนก็คือปลาค่ะเพราะที่นี่มันน้ำเยอะปลาจะอร่อย
อ๋อปลา อ๋อโอเคเดี๋ยวกินปลากันอีกนะฮะ มาถึงที่กินข้าวแล้วครับ ชื่อร้านก็มีคำว่าปลาอยู่ตรงนั้นแล้ว ซัมเมอร์
他们两个太唐僧了，不敢坐。这是荤的吗？还是？
ตรงนี้เป็นโซนปิ้งย่างครับผมนะแต่ว่าวันนี้เราไม่กินปิ้งย่างฮะอ่าอันนี้เป็นบ่อ บ่อน้ำที่เขาขุดไว้เลี้ยงปลาของเขานะครับ แล้วก็คาดว่าเดี๋ยววันเนี้ยเราจะกินเป็นกับนะฮะ เมื่อกี้เจียวไปสั่งแล้วนะครับ น่าจะกินอยู่บริเวณแถวนู้นไปข้าวทำเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปกินกันฮะอ๋อก็มีคน ก็พอมีคนบ้างเหมือนกัน
两个我爸爸，给他们不我，他们在哪边了？我是，这这这一个，哎呀，
นั่งไหนอ๋อนั่งข้างในนั่นนะ
哎呀，大姐姐，啊，那个你在打不在？
เมนูอะไรบ้างไม่รู้ สั่งไปเรื่อยหนูหิวข้าวยัง หิวแล้วเหรอคะ อ๋อ หนูหิวข้าว เอาละครับ อันนี้ใหญ่นะ เนี่ยมือผม อันนี้เป็นส่วนล่าหยีครับ คือประมาณว่าถ้าถ้าเหมือนกับไปเชียงใหม่ก็ต้องมีไส้อั่วอะไรประมาณนั้นน่ะ มาต้าหลี่ก็ต้องมีส่วนล่าหยีนะครับ ส่วนล่าหยีนี่ก็คือต้มต้มส้มปลาไว้ง่ายนะครับ ต้มส้มปลานะฮะ แต่ว่ามันจะเป็นสไตล์เขานะฮะ ทีนี้สิ่งที่มีก็จะมีพวกเต้าหู้ แล้วก็มีมันเหมือนที่เจียวบอกเมื่อกี้นะฮะมันฝรั่ง แล้วก็ปลา
嗯，
เจียวแล้วนี่เป็นปลาอะไร
草鱼，
เทา
草鱼，
ชื่อชื่อน้ำเนี่ยมั้ง
那这草鱼是一种鱼的种类啊，叫
คนคนละชาว อ๋อ
门赤帕巴他听眼睛和门杯，
อ๋อคือเป็นปลาแบบหนึ่งที่อยู่แถวนี้แหละ
ใช่แล้ว
ที่ที่ไม่ใช่ปลาพิเศษอะไรเหรอ
ปลาแบบนี้กินแต่หญ้าเลยกินแต่
หรือว่าไง ปลากินหญ้า
อืม หญ้าที่อยู่ในน้ำกับอะไรที่สีเขียวๆอยู่ในน้ำใช่啊草鱼本来就吃草的嘛，知道吧？เพราะว่าฟันของมันจะแหลมแหลม
ปลากินหญ้า วัวหรือเปล่าวัวหรือ
มันจะกินหญ้าได้
กินหญ้า อ๋อ ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย เออ
你知道吗？王你噻，先吃鱼来，
อืม พ่อเจียวชอบ
你坐进去啊，我要。อันนี้เขาเรียกว่าพริกหนังเสือ
พริกหนังเสือ
อืมเพราะว่ามันเหมือนเหมือนลายของเสือไง
อ๋อ เอ๊ะที่ลี่เจียงมีไหมพริกหนังเสือ
มีมีมีเขา
อ๋อมีเหมือนกันนะ
เขา
โอ้อันนั้นอร่อยอันนั้นอร่อย
ที่เขาทำเป็นแบบนี้ไง
อันนั้นอร่อย
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนั้นเป็นอันนั้นไงที่ที่
พลูคาว
ใช่ใช่ใช่
你的嘛，你搞不得？
อันเนี้ยเป็นพลูใบ
มองนี่ มองนี่ตัวมันเนี่ย
ใบพลูคาว
这老子那个树插当地。
เอ้ยคาวพลูพลูคาวนั่นลืม
那个嘛。
นี่ฮะที่ประเทศไทยก็
妈妈，
เอาไปทำพวก
没找回找回
ยาสมุนไพรหรือว่าเครื่องดื่มสมุนไพรเยอะแยะเลย
妈妈呢？
อุ้ยตก จำไม่ได้ พลูคาวคาวตองอะไรสักอย่างนะฮะ อืม ไม่แน่ใจว่าคนไทยกินกันแบบนี้หรือเปล่านะฮะ แต่ทางภาคเหนือเหมือนจะไม่มีนะ ภาคอื่นมีไหมฮะกินกันแบบอย่างเงี้ย หรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นกันบ้าง ผมว่ามันก็
干嘛嘛？
ที่จริง รสชาติมันจะคาวๆนิดนึงอ่ะ อืม
这个能子下不对嘛？
เมื่อก่อนมากินก็รู้สึกแปลกๆเดี๋ยวนี้ก็ อร่อยดีมันกรอบๆดีฮะ โอ้ยังมาเรื่อยๆอยู่ครับ
อันนี้เป็นลาบัวของที่นี่
อืมอันนี้ผัดรากบัวนะฮะตรงนี้
蚕豆，
อันนี้ฉันฉันโตก็คือที่นี่จะ
那你们吃的油炸排骨。
ของ ฉันโตที่เนี่ยมันจะหวานหวานฮะ
我我想要小的筷子。
这个有烧排骨出来，直接被抓两两的就没这个的菜子。你要锅是那个吗？莲藕吗？
我想吃蘑菇。
เนี่ย
蘑菇。
มันจะหวานมากเลย หวานกว่าของที่เจียงครับ
你先吃。不肥的人给一块，妈妈下不去生。
นี่เขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดในร้านอีกอันหนึ่งฮะ
嗯嗯，好酸。
หนังหมู แล้วต้องจิ้มกับไอ้ตัวนี้ฮะน้ำพริกนี่เดี๋ยวผมลองเลย
嗯，他说这个叫干上花，
妈妈，我还要吃。
อืม
比较油啊。哦。啊，这边放水做这个
อืม เดี๋ยวต้องชิมดูว่าน้ำจิ้มเป็นยังไงหนังหมูเป็นยังไงนะฮะ
酸酸什么酱那个叫？
อืม เอ๊ะอันนี้มันเครื่องปรุงอะไรวะ น้ำจิ้มอะ
เปรี้ยวๆ
น้ำจิ้มเปรี้ยวฮะ แต่ว่าหนังหมูก็คือเขาเอาไปย่างมา เอาไปย่างแล้วก็ผัดกับพริกอ่า
没辣，就一碗菜汤。
ก็อร่อยดีนะแปลกๆแปลกดี อืมหนังหมูนี่ถ้าเกิดว่า กินเปล่าๆนะ มันจะมีความเลี่ยนของมันเพราะมันมัน แต่ถ้าจิ้มปุ๊บแล้วมันโอเคฮะ อ่านี่ถ้าถ่ายใกล้ๆครับ ยำเนี่ยมันจะเป็นยำใบ พลูคาวหรือว่าคาวตองนะ ผสมยำกับแตงกวาฮะเนี่ยเนี่ยแตงกวา เออนี่ผัด พริกลายเสือนะลองลองดู มันเออมันเป็นลายเหมือนเนี่ยนะ ลองดูฮะ
番茄下饭嘛，
我是的。
那么你搞点饭。
嗯，那个百货也没得。
เผ็ดนิดๆ <coughs> ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่ว่าพริกมันแน่นๆเลยอะ เนื้อมันแบบว่า
不多，因为你的番茄。
เนื้อมันหนาๆมัน มันนุ่มๆครับ
你们都不怎么吃。
这是会不会吧？不知道。那我们出去。
不是，你应该去点一个鱼，他们就会全部吃完了，你个信。米饭好吃的嘛，你忘记了的呗。
อืมอืมก้างเยอะ อืมปลานี่ก้างเยอะ ก้างเยอะฮะ
六六六六没得带嘛，好像。
妈妈，我能喝完吗？
ผมเพิ่งมากินทีหลัง
你打不开了。
ผมเพิ่งมากินทีหลัง
好像没东西可以打包嘛。
กินอย่างอื่นอย่างอื่นก็อร่อยปลากินบ่อยแล้ว
米饭，我要吃米饭。
มัน มันก็จะเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะฮะ
回个再摘哈。
เหลือเต็มเลยครับ เจียวเขาเห็นอะไรก็อยากสั่งไปหมดฮะ <laughs> ก็เลย ห่อเฉพาะเนื้อปลากลับบ้านเพราะปลาเยอะมากแต่ว่าไอ้ต้มส้มที่เป็นน้ำแกงนั้นก็ กลัวหกในรถครับ เดี๋ยว คลิปเนี้ยจะจบแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ คลิปต่อไปผมจะ พาไป ดูเครื่องเงินของที่ต้าหลี่แห่งนี้นะฮะมันจะมีหมู่บ้านที่ทำเครื่องเงินอยู่นะครับยังไงรอติดตามนะครับและอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมมีคลิปแบบนี้ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็มีเกือบสองร้อยคลิปแล้วสำหรับ Vlog in China ของผมนะครับ อุ้มน้องสโนว์ทีไรนี่เหนื่อยตลอดเลยเพราะหนักมากแล้วโอ้ยปึ๊บ เอ้ยหนักๆนะเออโอเคแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์อย่าพลาดนะครับผมมีคลิปขายของออนไลน์หาเงินหาเงินออนไลน์พวกนี้นะครับสอนสอนให้แบบฟรีๆเลยครับสำหรับวันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ